สวัสดีครับคุณผู้ชมและสมาชิกทุกๆท่านครับก็ในสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกทางบ้านครับมา ทำการขอโชคขอลาภนะครับก็เป็นการเสี่ยงดวงเรื่องตัวเลขนะครับก็พามาอยู่ที่ศาลปู่ตาแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกทางบ้านนะครับมาทำการ จุดธูปตัวเลขนะครับเดี๋ยวจะนำตัวเลขไปแบ่งปันให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะลองติดตามหรือว่าลองขอโชคขอลาภจากศาลปู่ตาไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็ได้เตรียมของนะครับที่นำมากราบไหว้ก็มีน้ำแดงนะครับผมก็มีน้ำแดงมา2 ขวดนะครับแล้วก็มีขนม นะครับเป็นขนมคาวหวานนะครับที่นำมาก็มี2 ชิ้นนะครับก็จะให้ มาบูชานะครับเป็นปู่ตานะครับเดี๋ยวเรามาจุดธูป นะครับเพื่อที่จะกล่าวคำอธิษฐานนะครับเปิดทางขอโชคขอลาภไป ด้วยกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตายสโมเทสาวาเกสันติพุทธเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรังคันตุอาโลกยะเนเขนะจาสาธุนี้ลูกช้างก็มาขอโชคขอลาภจากศาลปู่ตา นะครับก็ที่จะมาจุดธูปตัวเลขนะครับวันนี้ก็มีน้ำแดงมีขนมนะครับมากราบไหว้บูชาโปรดนะครับปู่ตาให้โชคให้ลาภแก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นะครับ วันนี้ก็มีน้ำแดง2 ขวด นะ ก็ มีขนมปังนะครับเป็นอาหาร ข้าวหวานนะครับมากราบไหว้ นี่นะฮะ ก็นะครับต่อมาผมก็จะพาสมาชิก ที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับจะเป็นการจุดธูป ตัวเลขนะครับเดี๋ยวจะพาสมาชิกทางบ้านมาจุดธูปขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วยกันครับ ครับผู้ชม ก็ตัวเลขนะครับเราน่าจะได้จากธูปแท่งนี้นะครับเพราะว่า สถานที่แห่งนี้ก็ไม่มีตัวเลขที่จะให้เราได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับก็เป็นการกราบไหว้บูชาเพื่อที่จะเปิดทางขอโชคขอลาภนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกทางบ้านนะฮะ มา ลุ้นนะครับในธูปแท่งนี้นะครับก็จะเป็นธูปไอ้ไข่ ที่ได้เตรียมมาครับเดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับ ก็นะครับจะเป็นสถานที่ หรือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่นับถือสำหรับคนละแวกใกล้เคียงหรือว่าต่างถิ่นนะครับเดินทางผ่านไปผ่านมาก็จะทำนะครับเป็นการเปิดทางด้วยสัญญาณแตรนะฮะเป็นการเคารพอีก อย่างหนึ่งนะฮะ ก็เพื่อที่จะได้เดินทางปลอดภัยถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่ออีกทางหนึ่งนะฮะสำหรับศาลปู่ตาแห่งที่แห่งนี้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ผมได้ ทำการจุดธูปนะครับ ธูปแท่งนี้ครับผู้ชมธูปแท่งนี้ก็ได้จุดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็สมาชิกทางบ้านนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะลองติดตาม ศาลปู่ตานะครับก็ถือว่าพาสมาชิกทางบ้านมา ทำการขอโชคขอลาภนะครับภายในงวดประจำวันที่16สิงหาคม2565ครับจากผมช่องบ่าวทูนนะครับเป็นคนนำเสนอในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวต่อมาสมาชิกทางบ้านก็มาร่วมลุ้นร่วมรับชมตัวเลขไปด้วยกันนะครับ ก็ในขณะที่รอตัวเลขจากการจุดธูปนะครับไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะครับไปรับชมนะฮะก็เป็นศาลเก่าแก่ดั้งเดิมนะศาลเก่าแก่ดั้งเดิมก่อนที่จะมา สร้างศาลให้ใหม่นะครับเดี๋ยวพาสมาชิกทางบ้านนะครับไปรับชมครับที่ ศาลเก่าก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมตัวเลขจากการจุดธูปอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับที่เราเห็นนี้ก็น่าจะเป็นศาลใหม่นะครับที่ได้สร้างขึ้นมานะแต่ จุดนี้นะครับผู้ชมก็ถือว่าเป็นศาลเก่าแก่ดั้งเดิมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับซึ่งก็ผุพังไปตามกาลเวลาโดนแดดโดนฝน นะครับอันนี้ก็จะเป็นศาล เก่านะศาลเก่าของเจ้า พ่อปู่ นะครับปู่ตานะครับศาลปู่ตา มีจอมปลวกนะฮะ ก็มีจอมปลวกได้ มา อาศัยอยู่นะฮะ ก็ผมไม่ ขอล่วงเกินนะครับผมก็ขอนำเสนอนะครับเพื่อที่จะให้สมาชิกทางบ้านได้ขอโชคขอลาภนะครับก็ไม่ได้มาล่วงเกินแม้แต่อย่างใดนะฮะก็ เคารพนับถือท่านนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นศาลเก่านะครับที่ตามที่ผมได้สันนิษฐานไว้นะ สาธุสาธุสาธุครับ อันนี้ก็ไม่มีคนมากราบไหว้นะครับ เพราะว่าก็ เป็นศาลเก่าแก่แต่ยังไม่รื้อทิ้งนะครับ แต่ยังไม่รื้อทิ้งก็ปล่อยให้ท่านไว้อยู่ อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประดิษฐานไว้ให้คนได้ จดจำนะครับ ก็ พามาดู ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีตัวเลขให้นะฮะสำหรับ ศาล เก่าปู่ย่านะครับศาลตายาย ก็โอเคครับ ถัดไปทางนู้นนะครับ ก็จะเป็น ศาลใหม่นะครับ ที่ได้ จัดสร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะครับ ไป เดินดูรอบๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมตัวเลขจากการจุดธูปนะครับ ตอนนี้ก็หมายเลข0ไม่ออกมาแล้วนะฮะ หมายเลข0ไม่ออกมาก็รออีก2ตัวนะครับ จะมาเป็นหมายเลขอะไรกัน ก็เดี๋ยวสมาชิกก็มารอติดตามไปด้วยกันครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ผมพาสมาชิกทางบ้านมานะครับ ก็จะมีถือว่าเป็นการ ลูกปิงปองนะครับ เป็นล้วงไหนนำโชคนะครับ ก็จะมีลูกปิงปองอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จัดเก็บไปที่ไหนนะครับ น่าจะอยู่ข้างในนู้นนะฮะ น่าจะอยู่ข้างในนู้นหรือเปล่านะครับ เป็นไหหรือว่าไหนำโชคนะฮะ มาวันนี้ ก็ ไม่มีนะครับ เราน่าจะได้ตัวเลขจากการจุดธูปไปแค่ หางเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเคารพนับถือสำหรับคนละแวกใกล้เคียง แล้วก็ คนต่างถิ่นนะครับ เดินทางผ่านไปผ่านมาก็จะส่งสัญญาณแต่ทักทาย เพื่อที่จะ ขอผ่านทางนะครับ เป็นการเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก ทางหนึ่งนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ถูกจัดสร้างขึ้นมาให้อยู่ที่เหมาะเจาะนะครับร่มไม้ ต้นเป็นต้นไม้ประดู่นะฮะเป็นไม้สวนป่า แล้วก็มี ศาลปู่ตาอยู่ ใต้ร่มไม้นะครับ เสียดายนะครับ ไม่มีลูกปิงปองให้เราลองเสี่ยงดูนะ ก็เสียดายนะครับ ไม่มีลูกปิงปองให้เราลองเสี่ยงโชคดู นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นตัวเลขจากการจุดธูป แค่นั้นนะ นี่นะครับ ก็ขอโชคขอลาภนะครับ ก็ลูกหลานไม่ได้มาล่วงเกินแม้แต่อย่างใดนะครับ ปู่ย่าตายายที่แห่งนี้ก็เปิดทางนะครับ ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภกันด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ ก็ เราไปรับชมตัวเลข ธูปเราดีกว่านะฮะนี่ก็จะเป็นคำบูชา ศาลเจ้าที่ปู่ตานะครับจุดธูป5ดอกตั้งนะโม3จบ นะครับ ผู้ชมครับตัวเลขตัวที่2มาแล้วนะฮะ ตัวเลขตัวที่2มาแล้วครับเป็นหมายเลข1ครับ ก็ สำหรับตัวที่2ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นหมายเลข1นะครับตอนนี้ออกมาก็เป็นหมายเลข0กับหมายเลข1 2ตัวแรกครับหมายเลข0 1เราก็ขออีกแค่อีก1ตัวนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นหมายเลขอะไรสมาชิกทางบ้านก็ มาร่วมอธิษฐานนะครับให้งวดนี้นะครับ16สิงหาคมได้มีโชคปังๆนะครับสำหรับสมาชิกช่องทุกๆท่านนะฮะ ก็ผมไม่มีอะไรมาฝากนะครับเนื่องจากการแบ่งตัวเลขและแนวทางในงวดนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจหรือว่าชอบก็กดติดตามได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหรือว่าข้อมูลใหม่ๆนะครับที่ผมจะนำเสนอ นะครับหรือว่านำมาแบ่งปันให้กับสมาชิก ที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับที่ไม่มีเวลาเดินทางออกไป หาตัวเลขนะครับหรือว่าหาขอโชคขอลาภกันนั่นเองนะฮะ01ครับตอนนี้ครับ ตัวสุดท้ายครับเป็นหัวกลมๆนะครับตัวสุดท้ายเป็นหัวกลมๆไม่รู้ว่า จะออกมาเป็นหมายเลขอะไรครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นหัวกลมๆนะครับจะได้หมายเลข0อีกหรือเปล่านะหรือหมายเลข9หมายเลข8หมายเลข6หมายเลข3ก็ รอลุ้นไป ด้วยกันครับ เป็นหัวกลมๆออกมานะครับ จะใช่หมายเลข0อีกหรือเปล่านะฮะ เอาแล้วครับผู้ชมตัวสุดท้ายจะใช่หมายเลข0หรือเปล่านะครับทำไม0มา2ตัวนะครับ มี0 2ตัวหรือเปล่านะฮะจะใช่0 2ตัวหรือเปล่านะครับ0 1 0นะฮะ0 2ตัวก็อาจจะได้ 0 1 2 1 0 2 1 2 0 หรือเปล่านะครับ010นะฮะ010นะครับวันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะ0จะมาครับผู้ชม ไม่แน่นะครับ010ครับมี0 2ตัวนะครับ ก็แปลได้หลาย แบบหลายมุมนะครับก็อาจจะเป็นการ ใบอีกวิธีหนึ่งนะครับได้หมายเลข0 2ตัว010นะฮะ0 2ตัวก็อาจจะได้0 1 2 2 1 0ก็ สำหรับ ตัวเลขนะครับที่ ผมลอง แปลออกมานะครับแล้วก็จะเป็นการใบ้อีก วิธีหนึ่งนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเรื่องตัวเลขนะครับก็ผิดถูกประการใดก็อย่าว่ากันนะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะครับเพื่อที่จะนำตัวเลขและแนวทางมาฝากให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเป็นเพียงเท่านั้นนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับของที่เรากราบไหว้เสร็จตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำขึ้นไปไว้บน ข้างบนนู้นนะครับเพื่อที่จะกัน อะไรพวกหมานะครับหมาพวกหมาพวกแมวเดี๋ยวผมขอตั้งไว้ ตรงนี้นะครับ ก็สมาชิกทางบ้านที่อยู่ ทางบ้านทุกๆท่านก็ มา ร่วมลุ้นตัวเลขนะครับไม่รู้ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่า แอดเองก็นำเสนอนะครับเป็นตัวเลขที่ ศาลปู่ตานะฮะ ก็โอเคนะครับเราได้ทำการขอโชคขอลาภครั้งนี้ไปด้วยกัน ผมก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับตัวเลขนะครับถ้าสมาชิกท่านใดนะครับ รับชมแล้วถ้าชอบก็สามารถตามได้นะฮะหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันนะครับ คลิปนี้ผมก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นครับก็ถ้าหากรับชมแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกๆท่านนะครับจงโชคดีนะครับขอขอบคุณมากครับ